สวัสดีครับสวัสดียามเช้า วันนี้วันพระครับ วันใหม่ของการทำงานของเราครับ แล้วก็ มาลงที่ใหม่ครับ วันนี้ประเดิมเจ้าแรกครับ มีรถร่วมกันประมาณ5คันนะครับ5คัน ยังเหลือ ร็อกกี้อินดี้พี่อ้ำนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ทางไหนนะ เอาเดี๋ยวมาดูครับ มาดูน้องมะนาวกับน้องออนิวเสี่ยนุ้ยครับ เมื่อวานนี่ไปทำปั๊มมาครับเดี๋ยวมาดูว่า จะสุดจัดขนาดไหนครับ เดี๋ยวพามาดูน้องมะนาวก่อน มะนาวนี่ก็ไปทำปั๊มมาเหมือนกันครับ ช่างโมด วาวซิงสปริงโตครับ เดี๋ยวมาดู มะนาวว่า จะออกตัวแรงขนาดไหนครับ โอ้แรงแรง มาดูครับเดินเบา โอ้ยไม่ต้องเร่งเลยครับ เบาๆนิ่มๆครับผม คันที่สองครับ ฮีโน่เมกา175ครับผม JO7C ครับคันนี้ เป็นแคปตอนเดียวครับ เมกาคันนี้ ทีมงานมาจากบ้านกรวดนะครับ นำทีมโดยเสียบอยนะครับ ลอกนาครับผม ปรับระดับพื้นที่นาให้เสมอครับ ก็ อาศัยเอาดินจาก เจ้าของนานี่แหละ เอากันแต่เช้านี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูเมกากันนะครับ มาเรียบร้อย JO7C ครับ175สบายครับสบาย ตามมาเจ้าทะเลใจ ทีมงานสายล่องพิบูล ครับ ไป ทะเลใจคันนี้ อีซูซุ ร็อกกี้ครับผม 195 คันนี้แต่งปั๊มมาแล้วครับ แต่งปั๊มช่างโมด วาล์วซิ่งสปริงโตครับ คันนี้แต่งปั๊ม แล้วก็ทำท่อวนใหม่ครับ เสียงนี่สุดจัดเลยครับ เสียงนี่ลั่นๆเลยครับ มาจากอุบลราชธานี เอาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับว่าจะลั่นขนาดไหนครับผม เจ้าทะเลใจคันนี้ครับ ไป นี่ครับ เดินเบาครับ อ่ะ ตามมาติดๆครับ ออลนิว ออลนิว ออลนิวนี่เมื่อวานก็ทำปั๊มช่างโมดมาใหม่ครับผม เรียกว่ารอบนี่ สุดจัดเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาดูออลนิวครับผม หลังจากทำปั๊มมาใหม่นี่สุดจัดขนาดไหนครับ อีซูซุเดก้า 195 ครับ มาในโทนสีขาวนะครับ แต่งนาซาสวยงามครับผม ตามมาติดๆครับผม เจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ครับผม ซูเปอร์เอ็กซ์นี่ออกมาไล่ๆกันกับเจ้าออลนิวนี่ครับ ออกมาก่อนไม่กี่วันนะครับ ออลนิวก็ตามมาทีหลังครับผม อ่ะ ไป อันนี้เดินเบาครับไม่ต้องเร่งครับ เอาคันสุดท้ายครับ โอ้เหลืออีกคันหนึ่ง คันนี้นี่ เจ้าซูเปอร์เอ็กครับผมซูเปอร์เอ็ก ซูเปอร์เอ็กนี่จัดมา60กว่าๆครับ65ครับ รวมภาษีรวมอะไรแล้วก็65สภาพก็ยังโอเคอยู่ครับ เป็นรถคนแก่ครับ ใช้งานน้อย สภาพรถนี่สวยสุดครับ สียังไม่ทันถลอกครับ คันนี้ งามเลยทีเดียวนะครับ เดิมๆครับเดิมๆไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรครับคันนี้ เฟืองเร็วครับเฟืองเร็ว แต่คุมพลังเครื่องยนต์แรง ไปได้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมไป โอ้ เกียร์สองป่ะเนี่ย ออกตัวเกียร์สองเลยครับ เอามาแล้วคันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายท้ายสุด คันนี้ เครื่องยนต์ 5 สูบครับ 175 เหมือนกันนะครับคันนี้ 175 เอ้า ก็ฝากทีมงานไว้เท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube กันด้วยครับผม สำหรับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม ยังไงก็ฝากทีมงาน หจก. มั่งมีทวีศักดิ์พิบูลด้วยครับ นะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ